ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะ
จ้าก่อน
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นลูก
อืม
โอ้มัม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 พูดอ่ะเหล่าใส่ขวดน้ม
โอ ย
มีความสุขหลาย
โอ้ยใส่ลงมาในภาพไปเออ
จ๊ะ
เขากินนมอยู่
จ๊ะ
เออมา
มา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 
มา มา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 
มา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 
หยอกเขา หยอกเขา ไอ้
ไหนลูกสาวแม่ยกมือขึ้น
เอ
โอเค
อ คิดถึงจังเลย
ห้ามลืมกันนะ
แม่เพิ่นคิดยากเพิ่นว่าบ่ได้เจอ กันเป็นอาทิตย์ ย่านลูกลืม
เออโทรมาบ่อยๆเขาจะไม่ลืม เขาจะได้เห็น
อืม
คุยกัน
จ๊ะ จ๊ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะ
จ้าก่อน
จ๊ะเอ๋
จะเอ๋
เห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นลูก
อืม
โอ้มัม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 พูดอ่ะเหล่าใส่ขวดน้ม
โอ ย